สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic EK นะคะ แต่งสวยแรงๆกันเลยค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ เดินทางไกลหายห่วงนะคะ เป็นสีเทาแลมโบนะคะทุกคน เครื่อง Vtec ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ไฟหน้าเบิกใหม่นะคะ ไฟท้ายตัวนอกขาวแดง แล้วก็มีซับด้วยนะคะ มีซับเฟรมท่อเสียงดังๆเลย เฮดเลดนะคะ สี่สองหนึ่ง หม้อน้ำมิเนียมนะคะ กระจก กระจังหน้าค่ะ ขอโทษค่ะ กระจังหน้านะคะ Type R นะคะ ลิ้นก็ Type R กล้องมองหน้าหลังนะคะ มีกล้องด้วยนะคะทุกคน มองหน้าหลังได้สะดวกสบายนะคะ ก็คือติดกล้องไว้แล้วทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ห้องเครื่องก็แจ่มๆกันเลย ห้องเครื่องตามนี้เลยนะคะ รถคันนี้แต่งมาเรียบร้อยนะคะ เครื่องเสียงก็เต็มลำเนาะ คอพวงมาลัยก็พับได้นะคะ แล้วก็มีมีลำโพงใหม่ทั้งคันเลยค่ะ มีเกวัดดิฟด้วยนะคะ มีจอด้วยค่ะ ค้ำโช้คหน้านะคะ ตรงรุ่นนะคะ รถคันนี้นะคะ จอดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เจ้าของเขาบอกว่า สะดวกมา ไม่สะดวกมา มีบริการส่งถึงบ้านค่ะ อันนี้ก็กรณีส่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละคลิปแต่ละคนนะคะ เพราะแต่ละคลิปเจ้าของไม่ใช่คนเดียวกันนะคะ เจ้าของรถหลายคนนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงแค่สื่อกลางนำเสนอเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถ ถ้าใครสนใจก็โทรไปได้ตามเบอร์โทรเจ้าของรถที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคลิปจะมีเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องจบการรีวิวคันนี้นะเพียงเท่านี้นะคะ Honda Civic EK เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ